อ้าวเดือนตอนหนีกำลังให้สร้างอ่าจอดหัวพญานากเนาะเหตเพื่อไฟอ่าหเหตุเพื่อไฟโขก้อวัดพ้นสว่างคณะรามบานพน้นสิมนครไก่ซ้อนแกงสวรรค์นักิดอ่าตอนนี้กำลังหเหตเพื่อไฟ่เด็กอ่าเพื่อว่าได้ใส่ได้ปีอ้าเดือนหนึ่งกับกำลัง อจอดหัวฟันยานาบนับโยมเห็นแบบมีเจตนาศรัทธาอยากอุปโ,โมทนา,าห่วมสื่อเจีย้ยมาติดพญ,ญานาคก็ขอ,ขอเชินทานบริจาคทานนัำนหละได้ของคนาบบโ่มเด้อนี่อยู่สองลำเนาะเพื่อเฮ้มีอยู่สองลำเพื่อไฟโผล่อ่านี่อ่กตัวหนึ่ง เ่าเติบได้หยาดยวงเหาเติบได้เอาืนทานกริจากข้าน้นไไยเด้อมีคัอข้ามุทานาหัวกำกัน เฮือกไฟโคกเด้อเฮือกไฟโคกอ่ามีศรัทธาบริจาคท่านน้ำกันต้อหยาดง่มเด้ออ่ามีศรัทธาบริจาคท่านรวมกันอ่าจะได้นํำพัจใจที่ทานมูทนาท่านไปสื่อเกียอ่ามาติดพญ,ญานาคเออสีเวริร์ตไลยเติบนี่เนาะอ่า หมูสน้าต่างก็นั่งรัทธาหยาดย่ยมมีสัทธากับมูกระทานในี่หยาดย,ยมเด้อพญนานาคใหญ่ๆง่ามไปรูว่าไฟหนาเพื่อไฟยฟหนาค อาโมทนาา่วมกันร well ่วมกันเหตุ can can ่วมกันสางน้ำกันอนุทนาา่วมบุญความกุศลน้ำกันเด้อเนี่ยเงียมเด้ออ่าญาทานเอาเด็กเหตุเออว่นเด้เอาไม่อ่เอาเหตุเด้วยอันสิงบประมาณกระสูงเติบอยู่ได้อืมทำไมเห็ดมันได้เห็ดคูปีมันได้หมอดเจาะหมอดอันนั้นก็ดอกได้เหตุไม่เออาได้ตัดสินใจเอาเด็กเหตุ อ่ามิชชั่นท่าขอความง่วงความท่าน้ำกันต้วใหย่นยุมเด้อเหตุอสองดั่มอ่าประกอบส่วนน้ำกันเด้อคู่ความชุดความงามอ่างบนิดดั่มห,ห,หนึ่งหาดานแล้วอ่าดั่มหนึ่งเหมืนอ๋อ สองลำที่เป็นคูรู